โรงเรียนสูงวัย เชิญจ้า ยิ้มรับกับอายุเยอะช่างมันเถอะอย่าไปสนใจ เรื่องเขาเรื่องเราละไม่เกี่ยวกันที่ถูกใจ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำสัญจรมาที่โรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลหัวไทรนะครับ ก็อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้ก็จะมีพิธีมอบวุฒิบัตร ของผู้ที่สำเร็จการศึกษาโรงเรียนผู้สูงอายุรุ่นที่2นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคณะครูอาจารย์ผู้อาวุโสทุกท่านนะครับมาให้เกียรติเป็นสักขีพยานว่าโรงเรียนผู้สูงอายุของอบต.หัวไทรก็ได้เปิดหลักสูตรมาครั้งนี้นะครับเป็นรุ่นที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเติมเต็มต่อยอดชีวิตให้กับนักเรียนที่มาเรียนณสถานที่นี่นะครับได้มีความสุขนะครับไม่เครียดนะครับไม่เป็นโรคซึมเศร้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีบรรยากาศที่ได้พบปะเพื่อนฝูง นะครับในแวดวงของผู้สูงอายุด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมดีเจวิเชียร น่วงพริมดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสาแล้วก็ดีเจหนุ่มน้ำมนต์คนรูปหล่อพอประมาณนะครับต้องขอขอบคุณร้านขจรเกียรติความวังไซเดิมนะครับซึ่งบริหารงานโดยคุณนำสุวรัตน์นะครับที่ให้การสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับในการถ่ายทำคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับติดต่อร้านขจรเกียรติความวังไซเดิมได้ที่0841ตอง8และก็15นะครับแล้วก็ขอฝากร้านอาอีเนื้อย่างเกาหลีของอาจารย์ประพลและอาจารย์คณิษฐาอัตจักรไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ร้านอาอีเนื้อย่างเกาหลีนะครับ
ก็ ช่วย
ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้นะครับ
ไม่ทราบท่านนายกมีหัวใจเอาหัวใจมาด้วยหรือเปล่านายกของเรานะครับ
0819783539 0819783539 ร้านอาอีเนื้อย่างเกาหลีนะครับเปิดให้บริการทุกวันก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
น้องเอ นะเอาหัวใจสีชมพูให้ท่านนายก ตำบลหัวไทรของเรานะครับผมครับ ปลาบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ ประเพณีชักพระที่ผ่านมาของคน อย่างมีคุณภาพนะครับ โลกนะครับเพราะว่า ผู้ติดตามของดีเจวิเชียรก็หลักหมื่นขึ้นไปแล้วนะครับ
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้นักเรียนทุกท่านแต่งตัวสุดยอดมากใส่ชุดยูนิฟอร์มสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับบางคนเหมือนคุณพี่เหมือนซิลเวสเตอร์สตาโลนแล้วครับคุณพี่คนนี้เหมือนฟีบี้เกตเลยนะครับดาราฮ่องกงส่วนคนนี้เหมือนหวีอันอันนะครับแต่ถ้าดูทีเหมือนหวีสองอันที่ตั้งบนกระจกนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของ นักเรียนผู้สูงอายุนะครับซึ่งได้มีความพยายามในการเรียนจนจบหลักสูตรนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพที่มีความเข้มแข็งนักเรียนก็สนใจในการที่จะมารับฟังความรู้จากวิทยากรนะครับซึ่งจะเน้น ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นทางด้านบันเทิงนะครับทางด้านความรู้เด็กในการดำรงชีวิตเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือทุกคนมีความหวังมีความตั้งใจที่จะรับปริญญาฟ้ามาให้ได้หนึ่งใบเพื่อที่จะเอาไปสมัครงานให้กับท่านนายกสะเทือนถาวรนุรักษ์นะครับนายกอบตแหลมนะครับแล้วก็ท่าน นายกอบต ท่าซอมนะครับท่านมนูน นามสกุลอะไรครับท่านครับโทษนะครับ ดีทองอ่อนนะครับท่านมนูนนี่ท่านลูกที่นะครับเจ้าที่ก็คือท่านนายกสมบูรณ์คลุกเอียดนะครับนายกอบตหัวไทร
นิดหนึ่งนะครับ และจะแจ้งให้ทราบว่าพิธีการเราจะเริ่มตอนไหนนะครับผมครับ
บรรยากาศทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งใส่ชุด
ก็เป็นนายกที่มีผลงาน
ได้ สวยสดงดงามนะครับเป็นชุดยูนิฟอร์มของทางโรงเรียนครับทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศของอบตหัวไทรโรงเรียนผู้สูงอายุนี่ผมอยู่กับท่านอดีตนายกสุทัศน์ภูลเสนเป็น
สร้างความเจริญให้กับอบตหัวไทรจำนวนมากทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคนที่แขวนป้ายอยู่นะครับท่านจรู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไงครับท่าน
ญทองเกียรตินายกอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
ตหัวไทรครับ
ก็มาเป็นคณะกรรมการสนับสนุนท่านหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ
จากการไปดูงานก็มาได้สองรุ่นนี่แหละครับ
อ๋อสองรุ่นนะครับแล้วคิดว่าบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เป็นอาการที่อบอุ่นที่ว่า
อบอุ่น
ครับมีความทุกคนมีความภาคภูมิใจครับที่ได้มาร่วมกิจกรรม
น้องชัย มิสเตอร์เราจะเปิดสปอตไลท์นะครับ
ครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับท่านครับ
พอประธานมาถึงน้องชัยเปิดเลย
ครับครับครับ
เราใจเย็นเสียเวลา
ครับสวัสดีครับครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่อดีตนายกอบตหัวไทรท่านสุทัศน์ภูลเสนนะครับก็ให้เกียรติมา
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับท่านผอจากหัวใจเรียนราชนะครับขอบคุณมากให้เกียรติทุกปีเลย
สังเกตการให้เกียรติมาดูแลความเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เคยพาไปทัศนศึกษาดูงานจากนอกสถานที่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆนะครับของโรงเรียนผู้สูงอายุอบต
ให้เกียรติทุกรุ่นนะครับให้เกียรติทุกรุ่น ก็มีผู้
สูง
หัว
ที่
อายุแล้วก็ลูกๆหลานๆทุกท่านนะคะให้ความร่วม
ไทรครับ ครับ
ก็
มือแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีในวันจบการศึกษาใน
ตอนนี้ก็สามารถไปทำธุระ ส่วนตัวได้ครับไปเข้าห้องน้ำไปซักหน้า
วันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นโรงเรียนของเรานะคะ ก็เปิดเป็นรุ่นที่2แล้วนะ
ไปดู
ครับ
คะสำหรับ
อ่านหัวใจ
สนใจรุ่น 3 เนี่ยฟังประกาศจากอบตนะคะเรา
อะไรได้ความรู้สึกของ ท่านผู้มีเกียรติ
โอเค
ยังรับอยู่ตลอดค่ะ
ที่มาร่วม
สุดยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเย็ดเออไปมุมานี่
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงมายืนเคียงข้างอยู่กับซิลเวสเตอร์สตาโลนแต่ถ้าดูทีเหมือนฮาโนนชวาเลเกอร์หลายคนเป็นแฟนคลับแฟนเพจของโฟกซองคุณดอนคนรักคนนี้แหละครับคุณผู้ชมที่คุณเห็นในการไลฟ์สดในการร้องเพลงที่หลาดริมคลองหัวไทรวันนี้ให้เกียรติมาร่วมเป็น
สำหรับผู้เรียนนะครับ หัวใจของผู้เรียนนั้นจะ
สักขีพยานในการมอบวุฒิบัตรของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุอบต.หัวไทรด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนพี่วิเชียรร่วงพริมทุกท่าน
ครับ ครับวันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
ขอบคุณ มาให้กำลังใจผู้ชมรมผู้สูงอายุ
ครับ
ของอำเภอหัวไทรนะครับเป็นเทศบาลเนาะเป็นเทศบาลเฮ้ยไม่ใช่เป็นอบตหัวไทรใช่ใช่ใช่ครับก็ยินดีนะครับกับลุงป้า
ครับผม อบต. หัวไทรอบต. หัวไทร ครับผม ครับ
แล้วเขามีกิจกรรมที่ดีๆอย่างเงี้ย
ครับ
น่าจะส่งเสริมนะครับ
ครับผม
เรามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณนะครับที่มาเจอพี่วิเชียรร่วงพริมนะครับ
ครับ ครับ ครับมีอะไรทักทายไปยังแฟนคลับแฟนเพลงของ
ก็
ท่านละครับเชิญครับ
ขอฝากตลาดน้ำริมคลองหัวไทรก็แล้วกันนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวได้มาเยี่ยมชมนะครับได้เห็นวิถีการใช้ชีวิตจับจ่ายมานะเอากันแบบสบายๆแบบ
ครับ ครับ
พูดจากันแบบภาษาคนรักๆนะครับถือว่าคนเรารักกันทั้งนั้นนะครับ
โอเค ครับ
ทั้งนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็เป็น ศิลปินเดี่ยวนะครับโฟกซองคุณดอนคนรักๆนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติมา ร่วมพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนผู้สูงอายุด้วยนะครับปกติแล้วก็จะร้องเพลงอยู่ที่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับนักเรียนรุ่นนี้นะครับอนุบาลก็มาศึกษาดูงานด้วยนะครับอีก 60-70 ปีข้างหน้าก็จะได้มานั่งอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็ต้องเติมเต็มชีวิตก่อนแล้วครับนี่คนนี้ยิ้มโอ้โหฟันหล่อเลยนะครับ
อย่างมีคุณภาพนะครับ ผู้เรียนหรือท่านผู้มีเกียรติผู้เรียนรุ่นหนึ่งนะครับก็จะมีตรงกลางที่หนึ่งแล้วก็ด้านหน้าที่หนึ่ง
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้รอท่านนายอำเภอนะครับที่จะมาเป็นประธานมอบ วุฒิบัตรให้กับนักเรียนผู้สูงอายุนะครับท่านนายอำเภอหัวไทรท่านเอกชัยสุนทรนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวจะเดินทางมาถึงณสถานที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าบ้านนะครับท่านปลัดเสน่ห์อ่อนเกตพลนะครับซึ่งยืนอยู่กับผมแล้วก็จะมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบวุฒิบัตรของนักเรียนผู้สูงอายุรุ่นที่2นะครับซึ่งเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2563 มีทั้งหมด 35 คนครับสวัสดีครับท่านปลัดครับวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกส่วนนะครับโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในการมอบวุฒิบัตรนะครับให้แก่ผู้สูงอายุในรุ่นที่2นะครับซึ่ง รุ่นแรกก็ได้ ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ในรุ่นที่2นะครับ เราคาดว่าในปีถัดไปนะครับน่าจะ มีรุ่นที่3เกิดขึ้นนะครับซึ่ง แนวคิดในการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ ของอบต.หัวไทร ก็รุ่นละไม่เกิน40คนนะครับก็พอประมาณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นปลัดเสน่ห์อ่อนเกตพลนะครับปลัดอบต.หัวไทรนะครับก็ดูแลเติมเต็มความเรียบร้อยของโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น ผู้ที่มีความรับผิดชอบและก็ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับคุณผู้ชมครับ
อายุตำบลหัวไทรรุ่นที่2นะคะ อยากเรียนแจ้งกำหนดการสั้นๆนิดนึงนะคะในวันนี้พอเราเริ่มพิธีการผู้สูงอายุผู้สำเร็จการศึกษา ลำดับแรกจะเป็นพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระ
รุ่นที่ 2 ปี 2563 ในวันนี้ โรงเรียนส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุตำบลหัวไทร ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2562 ซึ่งสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรได้รับวุฒิบัตรเรียบร้อยแล้วในรุ่นที่ 1 จำนวน 42 คน และเปิดเรียนรุ่นที่ 2 เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวไทร โดยมีมุมมองเรื่องของผู้สูงอายุในยุคปัจจุบัน จากสภาพเดิมผลการประเมินตั้งแต่ 50% ขึ้นไป การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุตำบลหัวไทรตลอดหลักสูตรประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของหลักสูตรมีนักเรียนสำเร็จการศึกษารุ่นที่ 2 จำนวน 35 คน
วันพาทับแก้ว
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าซอม ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หัวไทร ท่านผู้ใหญ่บ้าน ของตำบลหัวไทรทุกหมู่บ้าน ท่านปลัดหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทะเบียน ท่านแขกของโรงเรียนส่งเสริมศักยภาพผู้สูง และขอแสดงความชื่นชมยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน ผู้ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า แม้ผู้สูงอายุจะเข้าสู่วัยที่ร่างกายอ่อนแอเสื่อมถอยแล้วแต่ก็ยังพร้อมและสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้เช่นช่วยดูแลบุตรหลานขณะที่พ่อแม่ออกไปทำงาน
คุณขอจัดให้หน่อยนะคะ
ชมที่เคารพทุกท่านนะครับหลังจาก <coughs> ท่านนายอำเภอเอกชัยสุนทรได้ทำพิธีมอบ วุฒิบัตรเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษา35ท่านนะครับตอนนี้ก็ได้ถ่ายรูปหมู่พร้อมๆกันร่วมกันนะครับเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกไว้แห่งความทรงจำนะครับก็ถือว่าเป็นความสุดยอดนะครับของผู้สูงอายุที่ได้มีโอกาสได้มาเรียนครบตามหลักสูตรนะครับ ตามหลักสูตร12 สัปดาห์48 ชั่วโมงนะครับรุ่นที่2นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ นักเรียนผู้สูงอายุนะครับหลังจากที่ได้ รับมอบวุฒิบัตรจากท่านนายอำเภอหัวไทรท่านเอกชัยสุนทรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ให้เกียรติถ่ายภาพหมู่ร่วมกันในโอกาส
ได้ ได้รู้กันเลย
อย่างมีคุณภาพ เรายินดีต้อนรับเชิญครับโรงเรียนสูงวัย อายุยืนยาวสูงวัยอย่างมีคุณค่า สง่าอย่างมีคุณภาพ เรายินดีต้อนรับเชิญครับโรงเรียนสูงวัย เชิญครับโรงเรียนสูงวัยเชิญครับโรงเรียน
มีภาวะสิ่งดีงามที่บ้านในชีวิตประจำวัน ขอถ่ายกับผอ.หน่อยค่ะ ขอถ่ายกับผอ.หน่อยค่ะ
เชิญครับโรงเรียนสูงวัย เชิญครับ
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจใน Facebook Live ด้วยนะครับถ้าท่านชมในช่อง YouTube กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับขอบคุณและขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญมาลัยน้ำใจที่ท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ในโอกาสนี้นะครับตอนนี้การแสดงของนักเรียนผู้สูงอายุก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วคุณผู้ชมครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านกระจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับบริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข084 1ตอง8และก็155 084 1ตอง8 15นะครับแล้วก็ขอฝากร้านอาหยีเนื้อย่างเกาหลีไว้ด้วยนะครับบริหารงานโดยอาจารย์ประพลและอาจารย์กนิษฐาอาตจักรนะครับเปิดให้บริการทุกวันยังเว้นระยะห่างทางสังคมอยู่นะครับร้านอาหยีเนื้อย่างเกาหลีหมายเลข 0819783539 0819783539 นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอฝากคุณผู้ชมครับหิวแล้วใช่ไหมเห็นนักเรียนผู้สูงอายุผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันมอบวุฒิบัตรนะครับก็มีกับข้าวอาหารหวานข้าวเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าเลี้ยงกันอย่างอุดมสมตอนนี้ก็ได้เวลา พักเบรกรับประทานอาหารเที่ยงนะครับซึ่งมีอาหารมีข้าวหมกไก่ แล้วก็มี น้ำพริกนะครับมีแกงกะทิเยอะแยะทีเดียวนะครับตอนนี้ก็กำลังรับประทานอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับคุณผู้ชมครับหิวแล้วใช่ไหมอยากกินข้าวเที่ยงด้วยกันแล้วใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ก็มีแกงกะทินะครับแกงกะทิไก่แล้วก็มีน้ำพริกนะครับคุณผู้ชมครับมีผักมีต้มไก่ด้วยนะครับโอ้โหล้วนแล้วแต่ น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เลยนะครับใส่กระติกมาร้อนๆนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆเลย
อันดีเจวิเชียนท่านข้าวเรามาครับ
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์สมบูรณ์กบิลพัฒน์นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุของตำบลหัวไทรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดว่าบรรยากาศวันนี้พิธีมอบวุฒิบัตรนะครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้
วันนี้ขอขอบคุณท่านนายอำเภอและก็ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ได้มาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สนับสนุนกิจกรรมในการ มามอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา รุ่นที่2ในวันนี้ครับ
ครับรุ่นที่สองนี้นักเรียนมีทั้งหมดกี่คนครับ
รุ่นที่2นี้มีทั้งหมด35คน
35 คนรุ่นแรกนะครับ
รุ่นแรก42 คน
โอ้รุ่นแรกทำไมเยอะล่ะครับ
รุ่นแรกกันเปิดตั้งแรกก็ไว้มากๆหน่อย
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วคิดว่ารุ่นต่อไปล่ะครับอาจารย์ครับ
ครั้งที่ รุ่นที่2นี้กล่าวว่าจะรับอีกประมาณ40คน
40 คนนะครับโอ้ถือว่าสุดยอดมากครับวันนี้ถือว่าบรรยากาศสุดยอดนะครับอาจารย์ครับมีอะไรจะฝาก
ครับ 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 นะครับ
ท่านผู้ชมบ้างครับเชิญครับ
ฝากถึงญาติพี่น้องที่อยู่ตำบลหัวไทรเป็นผู้สูงอายุให้มาสมัครเรียนกับโรงเรียนท่านจะเห็นว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนั้นเป็นการให้เรียนตลอดชีวิต
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญกว่าเพื่อนก็คือทำให้ท่านนั้นได้มีความสุขและสนองนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้
ครับ
ผู้สูงอายุได้มาพบปะสังสรรค์ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆแล้วสุขภาพจะได้แข็งแรงไม่เป็นผู้ที่ติดเตียงนะครับในอนาคตครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับคุณผู้ชมครับนี่คืออาจารย์สมบูรณ์กบิลพัฒน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุของตำบลหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของพิธีมอบวุฒิบัตรวันนี้นะครับหลังจากที่โรงเรียนผู้สูงอายุได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อรุ่นที่1นะครับวันที่12กันยายนปีพุทธศักราช2563นะครับมีนักเรียนที่เรียนทั้งหมด42คนแล้วก็รุ่นที่2ล่าสุดที่มอบวุฒิบัตรเพิ่งเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
ได้เปิดเรียนวันที่8กรกฎาคมปีพุทธศักราช2563นะครับมีนักเรียนทั้งหมด35คนแล้วก็รุ่นต่อไปนะครับรุ่นที่3คาดว่าจะรับสมัครในเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับคำฝันของโรงเรียนส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุตำบลหัวไทรสูงวัยอย่างมีคุณค่าสูงวัยอย่างมีคุณค่าสง่าอย่างมีคุณภาพนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์หลักก็คือพัฒนาสุขภาวะของผู้สูงอายุของผู้สูงวัย4มิติด้วยกันนะครับมิติที่1ด้านกายด้านจิตใจด้านปัญญาและก็ด้านสังคมถือว่าเป็นการเติมเต็มต่อยอดให้กับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ให้กับผมดีเจวิเชียร น่วงพริ้มดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำด้วยนะครับขอบคุณครับ